ฟิชชิ่งสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่หน้าร้านราศีฟิชชิ่งครับ วันนี้ก็ มารีวิวบรรยากาศหน้าร้านครับนี่ครับ ลูกค้าอยากเห็นบรรยากาศหน้าร้านก็มารีวิว แหให้ดูนะครับ มีแหครับ นี่ครับแห ตะข่ายดักปลานะครับตะข่ายดักปลานี่ครับบรรยากาศหน้าร้านครับบรรยากาศยามเที่ยงครับเนี่ยเที่ยงแล้วครับ เพื่อนๆมีอะไรกินก็ทักทายมาบ้างครับช่วงนี้ครับ นี่ครับบรรยากาศ ครับผม มีมองมีแหทุกชนิดครับ มองแหเบ็ดนะครับนี่ครับ มีมองมีแหมีเบ็ดทุกชนิดเลยครับ พร้อมส่งครับเก็บเงินปลายทางนะครับ เบอร์โทรติดต่อก็ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ สาม สอง สองครับนี่นะครับ บรรยากาศยามเที่ยงครับช่วงนี้ ช่วงนี้เงียบลูกค้าหน่อยก็มารีวิวหน้าร้านให้ชมนะครับว่ามีตัวไหนสนอกสนใจตัวนี้ก็จะมีนี่ครับ สองเซนห้าสองแปดแหเกลียวครับนี่ครับ แหเกลียวนะครับนะฮะแหเอ็นเกลียวสิบศอกสี่เซนครับผมนี่ครับสนใจก็แคปหน้าจอหรือโทรสอบถามมาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ สาม สอง สอง ครับครับรีวิวบรรยากาศหน้าร้าน ยามเที่ยงเที่ยงครับนี่ก็ บรรยากาศดูเหมือนฟ้าฝนจะตกแล้วนะครับนี่ครับ มีทุกอย่างครับที่นี่มีทั้งอุปกรณ์กีฬานะครับมีอุปกรณ์ตกปลานะครับ มีอุปกรณ์ประมงทุกชนิดนะครับนี่ครับรีวิวบรรยากาศ ยามเที่ยงเที่ยงครับนี่ครับ อ่าช่วงนี้เด็กๆก็ พักเที่ยงกันครับ เสียงรถก็จะดังหน่อยครับนี่บรรยากาศหน้าร้านผมนะครับนี่ครับ มีไอ้โง่ครับไอ้โง่หรือคอนโดดักปลาสวิงทุกอย่างครับจับกบจับเขียดช่วงนี้ก็เริ่มมีฝนตกลงมาแล้วก็ลูกค้าก็ จะเริ่มเยอะนะครับช่วงนี้ก็ ลูกค้าก็เริ่มจะมาซื้อมองซื้อแหกัน นะครับผมแล้วก็มองของเราเป็นมองคุณภาพครับเห็นไหมครับเป็นลายข้าวหลามตัดเลยครับนี่ครับ ข้าวหลามตัดจะติดปลามากแต่ติดปลาดีหมานนะครับหมานมากเลยครับนี่ครับ หมานจริงๆครับแล้วก็สานขาเนียบมากครับ สานขาประณีตครับไม่ติดขากางง่ายไหลลื่นนะครับผม นี่นะครับบรรยากาศร้านราศีฟิชชิ่งมองซิ่งสามห้าอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับผมส่งทั่วประเทศนะครับส่งทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางครับนี่ครับ ตะข่ายดักปลาของเราเต็มหน้าร้านนะครับนี่ครับ นี่ครับบรรยากาศยามเที่ยงนะครับ อากาศไม่ค่อยร้อนครับเมื่อวานฝนตกหนักมากครับเมื่อวานนะครับผมนี่ครับมองปลาขาวมองปลาบึกก็มีทุกชนิดครับมีตั้งแต่ หนึ่งจุดสาม มองปลาซิวจนถึงนะครับสามเซนครับสามเซนมองไปใหญ่ๆแล้วนะมองปลาบึกไซส์สิบ ยี่สิบโลก็มีนะครับแล้วก็มีมองสามหน้าครับมีทุกระยะนะครับความลึก มีทุก อย่างครับที่นี่นะครับสั่งมาได้เลยนะครับนี่ครับ ขอบคุณกับการติดตามนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับวันนี้ก็ไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม